へへ、止められるもんなら止めてみな。
สวัสดีกันด้วยนะทุกคนเราก็อยู่ใน character Data Gundam กันอยู่ เช่นเคย เราก็มาอยู่กับตัว Build Burning กัน โดยตัวนี้จะเป็นรุ่นพัฒนาของ Star Burning Gundam โดยตัวนี้จะมีความสามารถที่เหมือนกับตัว Burning Gundam นะ แต่เพียงแค่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในเรื่องของดีไซน์ แล้วก็การออกแบบใหม่ เพื่อให้มุ่งเน้นในการใช้ระบบ RG Drive หรือ RG System ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพให้ถึงขีดสุดทำให้หุ่นตัวนี้กลายเป็นการโจมตีระยะประชิด เดิมทีแล้วหุ่นตัวนี้สามารถใช้ได้เฉพาะบนโลก แต่ว่าด้วยความสามารถของคนบังคับที่ได้มีการฝึกฝนและการบังคับที่ดีขึ้น ก็เลยทำให้ตัวระบบ RG System สามารถสร้างฐานยืนในการเคลื่อนไหว ที่ใช้ในการโจมตีในพวกสถานที่บนอวกาศได้ทำให้สามารถใช้ได้ทั้งอวกาศหรือบนโลกตามสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ตามความเหมาะสมของการต่อสู้นั้นเลย นอกจากนี้ยังสามารถใช้ RG Drive สร้างจุด point ในการสกัดโจมตีหรือป้องกันโจมตีได้นะ เราไปดูท่าโจมตีของตัวนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง หมัดฮาโอริวเป็นหมัดสายลมที่สามารถใช้กระจายอนุภาคพลาสกี้ได้ ซึ่งในท่านี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ในต้นเรื่องนะ ในตอนนั้นก็ได้มีการแผ่อนุภาคพลาสกี้กระจายไปยังนอกสนาม เออทำให้คนที่อยู่ด้านนอกนั้นสามารถสัมผัสกับอนุภาคพลาสกี้ได้ หมัดดาวตกด้วยการกระโดดขึ้นไปบนกลางอากาศ แล้วพุ่งต่อลงมาไปยังศัตรูเหมือนดาวตกด้วยการหมุนของมือที่มีความเร็วสูงที่ห่อหุ้มไปด้วยพลังของอนุภาคพลาสกี้ ลูกเตะหอกศักดิ์สิทธิ์เป็นการกระโดดขึ้นกลางอากาศ หรือคือกระโดดบนท้องฟ้านั่นแหละ แล้วใช้ความเร็วสูงขณะที่ส่งลูกเตะไปยังศัตรูเพื่อเพิ่มพลังทำลาย ลูกเตะวายุสลาตัน เกิดจากการสร้างลูกเตะทรงพลังด้วยความเร็วสูงที่เกิดจากการหมุนของพายุกลางอากาศที่ใช้ในการปัดเป่าการโจมตีออกไปได้ หมัดทำลายหิน คือการประกอบ part ส่วนของ Winning Gundam ด้วย Winning Knuckle ใช้ในการส่งแรงกระแทกลงสู่พื้นดินหรือใส่ศัตรูทำให้มีพลังทำลายที่มหาศาลรวมทั้งสามารถใช้ปัดเป่าพวกอุปกรณ์ต่างๆได้นะ หมัดคลื่นไฟเมื่อเข้าสู่โหมด Burning ในจังหวะที่ต่อยลงพื้นนั้นสามารถใช้อนุภาคพลาสกี้สร้างคลื่นลูกไฟลุกโชนไปยังศัตรู หมัดไฟฟินิกซ์เมื่อเข้าสู่ Burning Mode อีกเช่นกัน จะใช้มือทั้งสองข้างยื่นออกมาสะบัดปีกเหมือนกับปีกนก จะใช้มือทั้งสองข้าง ยื่นออกมาเพื่อห่อหุ้มพลังเอาไว้ เพื่อใช้อนุภาคพลาสกี้สร้างนกไฟฟินิกซ์และส่งไปยังเป้าหมาย แต่ว่าในช่วงที่ใช้เวอร์ชั่นนี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ เพราะว่าพลังมันเยอะไป แล้วตัวกันพลาเนี่ยมันไม่สามารถรับไหวได้นะ หลังจากจบในเหตุการณ์คลิป Star Burning Gundam เซได้ใช้ดอมมาห่อหุ้มเป็นเกราะชั้นนอก รวมทั้งได้ปรับปรุงโฉมใหม่ ให้มีดีไซน์ที่ต่างกับตัว Star Burning และได้ถูกซ่อนเอาไว้ในถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันครั้งที่ เจ็ด นะ เพื่อใช้รำลึกถึงตัวเลจิ แล้วก็ตัวเขาเองที่ได้มีการเล่นสนุกสนานด้วยกัน ในเวลาต่อมาเซไคเนี่ยก็ได้มาถึง ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกแต่ว่าในตอนนั้นเองอ่ะที่มาเขาต้องมาเข้าเรียนนะเราก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่ฟูมินะเข้าโดยบังเอิญแล้วฟูมินะนี่แหละคือตัวชวนที่ทำให้เซเนี่ยหลงรักแล้วก็ชอบกันพาติดใจแล้วก็แสดงพลังของตัว Burning อีกครั้งหนึ่งนะทำให้ตัวเซไคเนี่ยชื่นชอบและถูกใจสิ่งนี้อย่างมากเลยนะเพราะจากว่าเซเนี่ยเขาต้องการเข้าชมรมต่อสู้เว้ยแต่ในโรงเรียนเนี่ยมันไม่มีวิชาต่อสู้แล้วฟูมินะเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยไม่มีชมรมใช่ปะโอเคมาดึงเข้าไปร่วมกันพาเลยแล้วพอได้เห็นเฮ้ยถูกใจเว้ยชอบแล้วเซไคก็แบบเฮ้ยไหนอะรุ่นพี่เนี่ยเหรอที่เรียกชมรมต่อสู้เพราะเซไคเองมันคิดว่าเฮ้ยต่อสู้เว้ยแต่เดิมทีแล้วมันก็จริงๆนะเออมันก็คือต่อสู้อะเพราะกันพามันก็คือการควบคุมแล้วก็ต่อสู้กันในโลกของกันพานะเออจะบอกว่ามันคือวิชากันพาวิชาต่อสู้ก็ใช่กันพาก็ใช่เออมันก็คือกันพากับต่อสู้มายัดรวมกันนั่นแหละก็ตามที่พี่เขาสบายใจกันเลยนะดูนะเองเขาก็ดีใจแบบเอ๊ะกูได้แล้วเว้ยสมาชิกมาอีกหนึ่งคนแล้วนะเพราะในการลงแข่งมันต้องใช้สามคนแต่ว่าเซไคคือคนที่สองเว้ยแล้วในจังหวะที่เซเนี่ยได้เลือกลองเล่นกันพาเซเองมันก็ได้ไปเห็นเพื่อนรางวัลแล้วก็ลองแงะออกมานะปรากฏว่าเออมันก็ได้ไปเห็นดอมที่เจ้าเซเนี่ยมาใช้เออไอเซไคเลยก็แบบโอเคกูถูกใจหุ่นเนี่ยหยิบมาใช้เลยนะแต่เจ้าตัวเองไม่รู้นะว่าในหุ่นของดอมมันมีหุ่นอีกตัวซ่อนอยู่เว้ยคือมันเป็นหุ่นหนึ่งตัวแต่เพียงแค่ว่าไอหุ่นที่ใช้ห่อมันเป็นดอมเท่านั้นเว้ยดอมคือเกาะชั้นนอกแต่ว่าหุ่นตัวจริงมันอยู่ด้านในเออมันอยู่ข้างในเกาะแต่เจ้าตัวมันไม่รู้ไงมันเลยหยิบมาใช้เพราะเนื่องจากว่ามันถูกใจตัวเนี้ยเออมันหยิบเข้ามาใช้แบบดื้อๆโง่ๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยเว้ยกูชอบตัวเนี้ยถูกใจหยิบมาแม่งแล้วหลายคนที่สงสัยเฮ้ยพี่ทำไมมันไม่รู้จักกันพาว่าเซไคมันไม่แปลกเว้ยเพราะเซไคอ่ะมันใช้เวลาไปกับการต่อสู้เออก็คือใช้เวลาฝึกฝนทักษะการต่อสู้ที่ด้านนอกไม่ได้มาอยู่ในตัวเมืองเหมือนฟูมินะตั้งแต่แรกมันก็เลยไม่รู้จักกันพารวมทั้งไม่รู้จักการต่อสู้ของกันพาด้วยนะเออคือมึงรู้จักมึงไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับกันพาเลยอ่ะมันก็เลยไม่แปลกใจนะว่าทำไมเจ้าตัวถึงไม่รู้จักกันพาเลยไม่แต่นิดเดียวไม่เคยต่อไม่เคยเล่นเลยไม่แต่นิดนะในตอนที่เข้าเมืองมาทำให้ไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยแปลกคนเว้ยแบบมึงเข้ามาในเมืองเว้ยมึงรู้จักกันพาเว้ยแต่มึงไม่รู้จักมันไม่ใช่ไม่ถูกแนวรุ่นพี่ฟิวน่าเองก็ต้องมาแบกหน้าที่ในการสอนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรนะเออเพราะเจ้าตัวฝึกฝนวิชาต่อสู้มาแล้ววันนั้นการต่อสู้ของกันพามันก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาแล้วก็ไม่ยากอะไรสำหรับเขามากเท่าไหร่เลยนะโดยตัวนี้นั้นจะถูกเอามาใช้ในตอนที่เซนั้นได้ฝึกฝนเล่นครั้งแรกแต่อย่างที่บอกไปนะว่าเซมันหัดเล่นอ่าแต่มันไม่รู้ว่าเจ้าตัวที่ใช้เนี่ยมันมีหุ่นอีกตัวซ่อนอยู่ไงโดยตัวนี้นั้นจะถูกเอามาใช้ในตอนที่มีการต่อสู้ปะทะกับตัวไลนิ่งเป็นกันพาของยูมะเขาก็ได้เข้ามาแทรกแซงในการต่อสู้และโจมตีใส่ตัวบิวเบอร์นิ่งนะแต่ว่าในตอนที่โจมตีนั้นน่ะยูมะเองมันไม่รู้นะว่าหุ่นที่ต่อสู้ด้วยมันมีหุ่นอีกตัวซ่อนอยู่เอ้ยรวมทั้งฟูมินะด้วยเรียกได้ว่าในจังหวะนั้นน่ะไม่มีใครรู้เลยนะว่ามันมีหุ่นซ่อนอยู่ในเกาะอีกตัวนึงเออไอ้ดอมเป็นแค่เกาะชั้นนอกแต่ว่าไอ้หุ่นจริงๆมันอยู่ข้างใน และในสนามไม่มีใครรู้เลยแม้แต่ไอเซใครที่เป็นคนบังคับมันก็ไม่รู้เรื่องเพราะมันไม่ใช่ผู้สร้างแล้วมันก็แค่หยิบมาใช้ดื้อๆโง่แบบไม่รู้ที่มาเฉยๆเว้ยและตอนที่ทำให้เกาะของตัวดอมเนี่ยเป็นสีรุ้งมันก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าระบบ อาร์ จี System มันคือระบบที่มีความสามารถในการตอบสนองต่ออารมณ์ของเครื่องบินนะเพราะนั้นถ้าเกาะจะเปลี่ยนเป็นสีรุ้งเนี่ยมันไม่แปลกใจเว้ยเพราะมันตอบสนองต่ออารมณ์ของตัวเซไคไงเออมันก็เลยกลายเป็นเกาะสีรุ้งขึ้นมานะและได้ถูกโจมตีใส่จนเกาะดอมเนี่ยแตกทำให้เห็นการพาที่แท้จริงเลยว่าเฮ้ยเนี่ยคือการพาที่แท้จริงของตูนะเว้ยในระหว่างนั้นเองเนี่ยแน่นอนว่าคนที่เห็นและคนที่รู้อ่ะก็จะมีตัวยูมะกับคุณลาวนะที่เป็นตาลุงแก่ๆที่อยู่ในภาคตั้งแต่บิวสไตล์ซึ่งจะมีแค่สองคนนี้แหละที่เห็นและรู้ว่าเฮ้ยมันคือการพาของเซเว้ยมันคือการพาของอิวริเซที่เป็นคนทำขึ้นมาและรู้ทันทีเลยว่านี่คือ Star Burning นี่หว่าแต่จริงๆมันคือ Build Burning นะแต่ภายหลังมันก็ได้เป็นการพาประจำตัวของเซไคเขาไปโดยปริยายนะและในตอนที่ก่อแตกและได้เห็นร่างที่แท้จริงเนี่ยตัว Build Burning เนี่ยก็ได้เปิดระบบ Burning Mode ที่เป็นความสามารถเดิมของตัว Star Burning อยู่แล้วเนี่ยไว้เพียงแค่แป๊บเดียวนะเออประมาณหนึ่งนาทีนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณหนึ่งวิไม่ก็หนึ่งนาทีเนี่ยแหละเออประมาณเนี้ยและได้ใช้หุ่นตอนนี้ลงแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกครั้งที่สิบเอ็ดร่วมกับฟูมินะและยูมะด้วยชื่อทีม ไทไฟเตอร์และสามารถเอาชนะได้ไปจนกระทั่งได้ต่อสู้กับทีม G Master และในตอนนั้นเซไคเนี่ยได้ไปประสานกับตัว Build Burning โดยบังเอิญและได้เปิดระบบ Assimilate ทำให้ Build Burning เนี่ยเปิดระบบ Burning Mode ขึ้นมาทำให้ part ของตัว Build Burning เนี่ยกลายเป็นสีเหมือนพระอาทิตย์ลุกโชนร้อนแรงขึ้นมาทันที แต่มันจะมีจุดแตกต่างตรงที่ว่าตอนที่แปลงเป็น Burning Mode นั้น โดยปกติแล้ว Star Burning เนี่ยเวลาแปลงเป็น Burning Mode ก็จะเปลี่ยนแค่ part เฉยๆ แต่ว่าของตัว Burning นั้นเวลาที่เปลี่ยนเป็น Burning Mode นั้นจะมีลักษณะวงแหวนขึ้นมาตรงที่ด้านหลัง นี่คือจุดแตกต่างกัน และด้วยความสามารถนี้มันก็ทำให้สามารถเอาชนะทีม G Master ไปได้ จบทีม G Master ไปแล้วเอาชนะไปได้ปั๊บมันก็ได้รับสิทธิ์ไปพักร้อนกันนะ และได้ใช้ระบบ Battle ของบริษัทยาจิมะเทรดดิ้งกันนะ เพราะในที่พักร้อนนั้นมันจะมีสนามที่สามารถใช้ลงแข่งหรือฝึกซ้อม หรือใช้ต่อสู้แบบเล่นๆกันได้นะ ในจังหวะนั้นมันก็ได้มีไอชายคนหนึ่งนะที่ชื่อว่ายาจิมะเคได้มาท้าเซเพื่อตรวจเช็คดูความสามารถว่าเฮ้ยถ้าเกิดมาสู้กับเซเนี่ยแล้วความสามารถของทีมที่เป็นตัวเต็งอ่ะมันจะเก่งกันสักแค่ไหนเชียวเว้ยแต่ว่าเจ้าของของทีมนั้นอ่ะก็ได้บังเอิญเข้ามาแบบนายอยากจะสู้เหรอก็มาดิเจ้าตัวของทีมนั้นก็เลยมารับคำท้าด้วยตนเองแทนซะเลยนะแต่เจ้าเซเนี่ยก็อยากจะร่วมแข่งขันด้วยก็เลยกลายเป็นศึก Battle Royale ไปนะมีเมจินรุ่นที่สี่หรือคือรุ่นพี่ยูกิทัตสึยะเนี่ยแหละเข้ามาเป็นตัวกลางในการตัดสินให้กับ Battle Royale นี้แทนนะโดยให้เสนอทีมละหนึ่งคนนะเข้ามาร่วมได้โดยในศึกนี้เนี่ยตัวเซไคเนี่ยได้มีการทดลองใช้ท่าใหม่โดยจะเป็นท่าหมัดคลื่นไฟกับหมัดไฟฟินิกซ์โดยสองท่านี้นั้นเป็นท่าที่ได้มีการฝึกฝนอย่างหนักและเป็นท่าประจำตัวที่ไม่ได้ใช้ทักษะจากการเรียนรู้ของวิชา จีเกนเอาริวเลยนะและในตอนที่ใช้สองท่านี้นั้นมันทำให้แขนทั้งสองข้างเนี่ยรวมไปถึงกันพาของเซไคเสียหายอย่างหนักเพราะเนื่องจากว่าท่ามันรุนแรงเกินไปเออมันเป็นท่าใหม่แต่ด้วยในศึกของ Battle Royale ก็เลยได้มีการนำเอาไปใช้ทดลองมาใช้เว้ยแต่พอสรุปออกมาหมัดมันรุนแรงเกินไปเว้ยท่าสองท่าเนี้ยมันรุนแรงเกินไปขนาดที่ว่าตัวกันพาเนี่ยไม่สามารถจะรองรับสองท่านี้ได้นะและบวกกับพลังงานเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะใช้เว้ยเพราะนั้นการใช้สองท่าเนี่ยในช่วงแรกมันคือการฝืนทำให้ตัว Build Burning ทำงานหนักเกินไปก็เลยเกิดความเสียหายแล้วแขนสองข้างเนี่ยคือร้าวแตกหักเลยนะเพราะเนื่องจากว่าในตอนที่ออกแบบใหม่อ่ะมันก็ออกแบบเฉพาะจากข้อมูลที่ได้มีการเอามาใช้ล่าสุดเท่านั้นนะและได้มีการนำปรับปรุงเอาไปใช้เพื่อให้รองรับสองท่านี้และรองรับท่าใหม่ๆมากขึ้นจนกลายเป็นตัวไทเบอร์นิ่งกันดั้มและคามิกิเซไคเบอร์นิ่งกันดั้มนะซึ่งสองตัวนี้เอาไว้ในพูดคลิปถัดไปกันคนมาเขาก็จะเป็นตัวเซไคนะโดยเขาจะได้รับฉายาว่านิวไทเป็นลูกศิษย์ของโดมอนนี่ไงเรียกว่าในจังหวะนี้เนี่ยโดมอนโผล่มาแล้วซึ่งโดมอนแน่นอนว่าเขาคืออัจฉริยะด้านต่อสู้นะและยังเป็นรุ่นน้องของตัวจุนยะที่เคยเข้ามาเรียนก่อนหน้านี้นะแต่ว่าจุนยะเนี่ยไม่พอใจกับการตัดสินของตัวโดมอนมันก็เลยออกไปนะแต่เซไคก็ยังอยู่กับโดมอนและเขาก็คือคนที่รับสืบทอดวิชาชิเกนฮาโอริวหรือคือวิชาต่อสู้ของโดมอนนั่นแหละเอามาใช้และยังเป็นผู้สืบทอดที่รู้ความลับของวิชาชิเกนฮาโอริวที่ได้ฝึกฝนกับโดมอนเนี่ยแหละแต่เดิมทีแล้วเจ้าตัวก็บอกว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะมันไม่มีวิชามันไม่มีแก่นแท้มันไม่ได้มีความลับอะไรอยู่แล้วการฝึกฝนกับโดมอนเป็นเพียงแค่ทำให้มึงเก่งขึ้นมีทักษะต่อสู้มากขึ้นเท่านั้นเออเป็นแค่ฝึกฝนให้มึงแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นแต่ความลับอะไรมันไม่มีหรอกเว้ยแต่จุนยะมันคิดว่ามีมันก็เลยอยากจะได้แต่คนที่ได้รับสืบทอดมันไม่ใช่จุนยะแต่เป็นตัวเซไคนะมันก็เลยทำให้เซไคเนี่ยมันเก่งในทักษะการต่อสู้และสามารถเอาไปใช้กับตัวกันพาได้อย่างง่ายดายแล้วทำไมตัวเซไคเนี่ยมันถึงเหมือนเลจิมันไม่แปลกนะเพราะมันก็คือเลจิร่างตอนเด็กเพราะนั้นเลจิกับเซไคมันก็คือคนเดียวกันร่างเดียวกันนั่นแหละนะเพียงแค่เป็นคนละรุ่นนะเลจิมันก็คือรุ่นของผู้ใหญ่เซไคมันก็คือรุ่นของวัยเด็กเนี่ยแตกต่างกันแค่นี้แหละนะเออแล้วทำไมเซไคมาอยู่กับโดมอนเลจิหายไปไหนมันมีสาเหตุอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นสาเหตุที่ได้มีการวิเคราะห์แล้วก็มโนขึ้นมาแต่คิดว่าน่าเป็นเหตุผลที่ลงล็อกแล้วก็ลงตัวและมีความเป็นได้มากที่สุดแล้วนะในตอนจบของตัว Star Strike Gundam หินอาริสตาขนาดใหญ่หรือคืออนุภาคพลาสกี้เนี่ยแหละที่สามารถใช้เป็นเครื่องเล่นการพา battle ได้มันได้แตกสลายหายไปส่วนเลจิเองเขาก็ต้องกลับดาวอาริอันบ้านเกิดเขาเพราะเนื่องจากว่าหินอาริสตาหรือคืออนุภาคพลาสกี้หรือก้อนผนึกที่รู้จักหรือได้เห็นกันในเรื่องเนี่ยแหละทั้งอันใหญ่อันเล็กได้แตกสลายหายไปแล้วนะตัวเลจิก็เลยต้องกลับไปที่ดาวอาริอันของเขามันก็เลยกลายเป็นว่าเลจิหายไปนะแต่มันก็ได้มีการโผล่ปรากฏออกมาในตัวของ Star Burning Gundam และได้ใช้ศึกต่อสู้กันและเซเป็นครั้งสุดท้ายใน part ของ Star Burning เนี่ยแหละอ่าแล้วหลังจากนั้นมันหายไปไหนหลังจากนั้นมันก็คือไม่สามารถมาที่ดาวของเซได้แล้วนะหายแล้วหายเลยรอบนี้คือไม่มีทางที่จะกลับมาได้อีกแล้วแต่ เซเนี่ยบังเอิญมันกลับมาแล้วมันเหมือนของเรจิมากๆต่างกันแค่หน้าตาคนละวัยเท่านั้น เราก็พูดถึงในส่วนของเซไคกับโดมอนเลยว่าทำไมมันถึงมาอยู่อันเดียวกันได้ เป็นเพราะหินอาริสตาขนาดเล็กนั่นเองนะที่มีความสามารถในการเดินทางไปที่ต่างๆได้ เพราะนั้นถ้าเรจิใช้หินเนี่ยข้ามจักรวาลไปหาโดมอนได้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรรวมทั้งข้ามมาหาที่เซโดยย้อนวัยเป็นเด็กวัยรุ่น มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะเพราะหินอาริสตามันมีความสามารถเดินทางไปนู่นไปนี่ หรือใช้สื่อสารผ่านทางจิตใจกันได้ หรือคือจิตใต้สำนึกสื่อสารกันได้นั่นแหละ นี่คือความสามารถของอาริสตานะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะข้ามจักรวาลเนี่ยไปหาโดมอนฝึกฝนวิชาแล้วก็ก็ย้อนวัยมาหาซีและแปลงตัวเองให้กลายเป็นวัยรุ่น มันก็ไม่ใช่แปลกใจอะไรอีกเช่นเคยนะ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมได้มาพูดคุยแล้วก็คิดว่าลงล็อกที่สุดนะส่วนใครที่คิดว่ามีผลอื่นที่มันลงล็อกกว่านี้ก็สามารถเสนอเนี่ยพูดคุยร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะจบกับตัว part Build Burning ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใน part หน้าค่อยมาพูดถึงของตัวไท Burning กับคามิกิ Burning กันต่อ